พรุ่งนี้เวรใครเวรคุณไหม
ถึงวันที่ 11
มียานะ
อยู่ที่วันที่ 29แต่ไปรับเจ้าก็สะพานอ่ะ
เออได้แล้วใช่ไหม
สามไม้มันจะพอกินเนาะ อร่อย
เอาแค่สงสัยนะ สงสัยน่าจะต้องไปซื้อเอง
ไม่ซื้อแล้วแค่นี้แหละ เอาไปกินมาหลัง อร่อย มันฟิน
สงสัย
น้ำจิ้มมันก็จะแบบ ความเข้มข้นมันจะลดลงแต่ถ้าจิ้มปลาหมึกมันกำลังดี อันนี้น้ำเห็ดมันออกอ่ะแต่มันก็อร่อยเพราะมัน
เมื่อกี้ไปเที่ยวที่ไปกินไอ้อะไรมุกมะขามก็ที่เป็น
นะ
แป๊บแป๊บ
อร่อยอ่ะพอเรากลืนเราเคี้ยวแล้ว